ฟังใจเขาคนนั้นในตอนนี้ ฟังใจเขาคนนั้นในตอนนี้ ตอนนี้เขารู้สึกว่าคุณและเขานะคะอยู่คนละโลกกันนะคะ คุณเหมือนเป็นโลกแห่งความฝันของเขานะคะ หรือว่าเขาอาจจะฝันถึงคุณบ่อยๆนะคะ หรือคุณอาจจะเป็นคนในสเปคของเขานะคะ เขาอยากจะเจอหน้าคุณ อยากจะพบหน้าคุณนะคะ อยากจะได้สบสายตากับคุณนะคะ เขาเก็บความทรงจำที่มีคุณเอาไว้นะคะ เขาไม่ลืมคุณนะคะ คุณยังคงเป็นสิ่งที่เขายังจดจำเอาไว้นะคะ เป็นเรื่องฝังใจระหว่างเขานะคะ กับคุณนะคะ ตอนนี้นะคะ เหมือนเขาจะดูนิ่งเฉยใส่คุณนะคะ เหมือนเป็น The Emperor นะคะ แต่ภายในใจของเขานะคะ เขารู้สึกเหงานะคะ เมื่อไม่มีคุณนะคะ เขารู้สึกเจ็บปวดหัวใจนะคะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ที่เขาอาจจะเคยทำผิดพลาดไปนะคะ ให้คุณได้เสียใจนะคะ เขาก็เสียใจเหมือนกันนะคะ เขาอยากจะวัดใจใหม่นะคะ กับความรู้สึกของเขานะคะ อยากจะทำอะไรสักอย่างนะคะ เพราะว่าเขารู้ใจตัวเองแล้วนะคะ ว่าหัวใจของเขานะคะ อยู่ที่คุณนะคะ